Mind&Nat
วันนี้นะชายก็มารับจ็อบพิเศษเป็นเด็กปั๊มเติมน้ำมันให้ลูกค้าแหละ แต่ว่าตั้งแต่ชายก็มาอยู่ในปั๊มน้ำมันนะ ยังไม่เห็นมีใครมาเติมน้ำมันเลยน่ะ สงสัยช่วงนี้ราคาน้ำมันแพง คนเลยไม่มาเติม แล้วอย่างนี้ชายก็จะมีค่าทิปมีอะไรกลับบ้านไหมเนี่ยชายก็ว่าต้องไม่มีแน่ๆเลยนะเฮ้ยอุตส่าห์มาทำงานวันแรกเอ๊ะ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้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 น้ำมันจะหมดโอ้ปิดแอร์ปิดแอร์ปั๊มนี้ไม่เห็นมีเด็กปั๊มเลยแล้วชายเกิลมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เสียง โอ้
โอ้โอ้โอ้น้ำมันหมด
มีลูกค้ามาแล้วว้าวดีใจดีใจดีใจ
โอ้โอ้ น้องน้อง น้องน้องมาทำอะไรตรงนี้นี่
แอบมาเติมน้ำมันค่ะมาเป็นเด็กปั๊มเอ๊ะ เฮ้ย
โอ้น้ำมันแพงมากเลยเนี่ยตัวพรีเมียมตั้ง 5.95 ดอลลาร์เนี่ย5.35โอ้โหลิตรตั้ง150 บาทแพงกว่าประเทศไทยอีกนะเนี่ย
แต่ว่าค่าครองชีพที่นี่มันดีกว่านะ
แต่บันนี่ได้วันแค่500เองนะเติมน้ำมัน150ก็หมดแล้วลิตรหนึ่งอ่ะ
อุ้ย ตอนแรกฉันไม่คิดว่าเป็นเธอเลยนะรถคันนี้มันช่างดูเท่จริงๆเลยนะฉันไม่รู้ว่ารถเธอ
ธรรมดาชายเกิลขโมยของพ่อมา
<laughs> วันนี้ฉันมารับจ็อบพิเศษแหละบันนี่ฉันมาเป็นเด็กปั๊ม
เติมน้ำมันเต็มถังเลยน้องจัดไปเลย
โอ้เติมน้ำมันเต็มถังอยากเอาน้ำมันอะไรหรอ
เอาเลกูล่านะไม่เอาพรีเมียมพรีเมียมมันแพงไปฝากด้วยนะน้องสาว
ได้เลยคือ
5 minutes later.
เติมเสร็จแล้วบันนี่
โอ้ขอบคุณมากเลยโอ้ยว่าแต่ไชเกิลเธอเลิกงานกี่โมงเนี่ยเดี๋ยวมารับ
ฉันกำลังรอดูอยู่วันนี้เธอเป็นลูกค้าคนแรกของฉันเลยนะแล้วฉันกำลังดูอยู่อีกหน่อยว่าถ้าไม่มีลูกค้ามาฉันก็จะเลิกงานด้วยตัวเองแล้วเนี่ยเลิกแบบเลิกเลยอะเลิกไม่ทำแล้ว
ปิดร้านเลย ปิดร้านเลยไชเกิล ดีมากปิดร้านเลยไปเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันดีกว่าทำงานทำไมเหนื่อยเปล่าๆขับรถเล่นเหมือนบันนี่ดิ ดีกว่าเยอะ
<laughs> เออแต่แบบนี้เธอเอาตังค์มาจากไหนอะ
อ๋อที่บ้านรวยนะชายเกิลไม่ต้องทำงาน
โอ้ยงั้นชายก็ปิดร้าน ปิดร้านปิดร้านปิดแล้ว
ไม่ได้สิเธอต้องเตือนบันนี่สิว่าเอาเงินคนอื่นมาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้เธอต้องขยันทำงานเหมือนชายเกิลสิเธอก็ไหลตามบันนี่เฉยเลยบันนี่ทำงานแหละแค่วันนี้วันหยุดบันนี่นะชายเกิลแต่เธอพักหรือยังถ้าพักแล้วก็ไปขับรถเล่นกันดีกว่า
<laughs> โอเค ตอนนี้ฉันปิดร้านแล้ว เดี๋ยวฉันค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้น่ะ เพราะว่าวันเนี้ยฉันนั่งมานาน รอมานานก็ไม่มีใครมาจนเจอเธอนี่แหละบันนี่
อุ้ย ถ้าไม่มีใครมาก็ขับรถเล่นกันดีกว่าไปกัน เฮ้ยชายเกิล
ว่าไงบันนี่
นี่เธออยากรู้ไหมว่าฉันทำงานอะไรจริงๆฉันทำงานนะฉันจะบอกให้เธอรู้แหละ
ว่าแต่งานอะไรเหรอที่เธอทำน่ะ
จริงๆแล้วงานนี้แบบเป็นงานที่แบบทุกคนไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะฉันเก็บขยะขายแหละ
โห แล้วทำไมเธอได้เงินดีไหมน่ะ
อุ้ยบางทีก็แบบได้ของเจ๋งๆอ่ะนี่ฉันจะพาเธอมาที่ร้านขยะนะเจ๋งมากเลยชายเกิลบางครั้งนะคนก็ทิ้งของเจ๋งๆไว้ให้นะ
โอ้มันก็ดีเหมือนกันนะ
มันเจ๋งมากเลยนะอุ้ยตะกร้านี่สวยจังเลยแฮะ
มีแต่ของใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นเลยน่ะแล้วบันนี่ปกติเธอมาทำงานตรงนี้แล้วเธอเอาขยะไปไหนเหรอเอาไปขายต่อหรือว่าเอาเก็บไปใช้น่ะ
จริงด้วยชายเกิล ก็เก็บแล้วไปขายต่อนะชายเกิลอุ้ยถังแก๊สนี่ก็สวยดีเดี๋ยวเอารถมาขนแล้วไปขายต่อดีกว่าอุ้ยใบเลื่อยนี่ก็ยังใช้ได้คนมาทิ้งไว้เยอะแยะเลยชายเกิลดูสิ
จริงด้วยนี่นี่นี่ฉันมีไอเดียแล้วเธอก็เอารถเข็นคันนี้ไปสิแล้วก็เธอก็เอาของใส่รถเข็นทีนี้มันก็จะง่ายต่อการขนแล้วเธอก็ผูกติดกับรถเธอไปเลย
จริงด้วยแฮะชายเกิลจับใส่นี
แฮ่
เจ๋งแฮะอุ้ยกลวยนี้ก็ใช้ได้ตำรวจชอบเอาไปขายมือสองให้ตำรวจแล้วก็เฮ้ยอะไรเนี่ย
่ โอ้ โหทองมันนี่มันทองชัด
เฮ้ยเช็คดูซิทองจริงหรือเปล่า เฮ้ยจริงด้วยชายเกิลอุ้ยฉันว่าเอาวันนี้กลับบ้านไปก็รวยเลยนะ
ๆใช่โอ้ว่าแต่ฉันว่าที่เขาเอามาทิ้งอะมันคงพังแล้วอะเขาเลยเอามาทิ้งอะดูสิ
ใช่สายไฟก็ทำจากทองฉันรู้ว่าทำไมสายไฟส่วนใหญ่ทำจากทองแล้วพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะเพราะว่าทองคำเนี่ยนำกระแสไฟฟ้าได้ดีกว่าทองแดงนะชายเกิล
โอ้ยเขาทำจากทองคำเลยเหรอบันนี่
ใช่ไม่เห็นเหรอพวก CPU พวกโน้ตบุ๊กหรือพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆอ่ะพวกชิปพวกเนี้ยทำด้วยทองทั้งนั้นนะหุยแถมเจ้าตัวนี้อุ้ยเจ้า Monty ทำด้วยทองแล้วทำไมเขาถึงเอามาทิ้งนะเขาไม่เห็นคุณค่าของเจ้า Monty หรือไงเนี่ยฉันว่าเราเอาไปบ้านไหมเดี๋ยวเราไปแยกอะไหล่ขายเราน่าจะรวยกันเลยแฮะเดี๋ยวแบ่งครึ่งกันชายเกิล
ฮะก็ดีเหมือนกันนะ ฉันว่าคนเอามาทิ้งอ่ะคงต้องเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนรวยระดับหนึ่งน่ะเลยไม่เห็นคุณค่าของเจ้า Monty สีทองตัวเนี้ย
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเอาเข้ารถขึ้นรถไปก่อนนะ
โอเคแล้วของที่เหลือล่ะที่อยู่บนรถเข็นเนี้ยแบบนี้
อุ้ยเดี๋ยวค่อยมาเอาชายเกิลอันนี้ไปเก็บก่อนไป
โอเคโอเคก็
บ้านดีกว่าเร็ว
ขึ้นแล้วไปจ้า ไปแยกชิ้นส่วนกันบันนี่
อืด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 อะเด เฮ้ยชายเกิล
อ๋อ
เมื่อตะกี้มันไม่ได้ขยับนะแต่ทำไมพอขึ้นรถกลับมาถึงบ้านถึงขยับได้น่ะ
โอ้ เอ้ย หรือมันยังไม่ได้พังน่ะ
เอ้ยแปลกมากเลยชายเกิลมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสิไหนขอไปดูใกล้ๆชัดๆหน่อย
ชายเกิลระวังนะมันเขี้ยวมันคมมันดูน่ากลัวมากเลยนะฉันว่ามันไม่ใช่ตุ๊กตาทั่วไปแล้วนะ
เอะ
มันต้องเป็นหุ่นทดลองหรืออะไรสักอย่างแน่เลยที่เขามาทิ้งไว้น่ะ
เฮ้ยตกใจโอ้โอ้ตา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 
ว้าวชายเกิลเธอโดนอะไรเนี่ยโอ้ จะไล่ฉันแล้ว
โอ้
ขับรถหนีก่อนดีกว่า
โอ้ว้ายมันกระโดด
ว้าวมันกระโจนใส่ละชายเกิล
เอ
ว้า
ย วันนี้เราเอาอะไรกลับบ้านเนี่ย
นั่นนะสิ ลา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 เอ้ยเช้ามาเปิดร้านดีกว่า ไขกุญแจแป๊บหนึ่ง เสียงอะไรแปลกๆอะไรนะอยู่ในพงหญ้านะ อะไรทองทอง เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย เหมือนเจ้า monty เลย ว้าวว้าวเดินได้ด้วยแฮะเอ้ยจะทำอะไรฉันน่ะว้า เจ้า monty
บันนี่เธออยู่ไหน
เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะอยู่บนต้นไม้ดีกว่าไม่อยากลงไปแล้ววันเนี่ย
โอ้บันนี่เธอไปอยู่บนต้นไม้ไม่บอกฉันเลย
โอ้ยใครจะกล้าลงบลาใจเกิลจระเข้มันเป็นสัตว์นักล่านะมันเป็นผู้ล่าแล้วบันนี่เป็นกระต่ายที่แบบดูอ่อนโยนดูนุ่มนิ่มปวกเปียกมากเลยอ่ะบันนี่ป้องกันตัวเองไม่ได้บันนี่ก็ต้องปีนต้นไม้นะ
ว่าแต่มันไปอยู่ไหนแล้วน่ะฉันไม่เห็นมันแล้วน่ะหรือว่ามันเข้าบ้านเธอไปแล้ว
โอ้ยนั่นนะสิชายเกิลว้ายตายแล้วเข้าบ้านไล่มันออกมาเดี๋ยวนี้เลยชายเกิลฉันไม่อยากให้มันอยู่ในบ้านนะเดี๋ยวบันนี่จะเผาบ้านทั้งหลังเลยคอยดูนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเธออย่าเพิ่งเผาบ้านมาดูมันก่อนว่าอยู่หรือเปล่า เอ้ยฉันดูตามโรงรถเธอฉันก็ไม่เอ้ยบันนี่เธอปิดขังฉันทำไม
ชายเกิล ฉันปิดประตูแล้วเผื่อมันอยู่ในบ้านวันนี้ต้องขังวันนี้จำเป็น
มันไม่มีเธอนี่มัน
ไม่เชื่อ
จริงๆเลยนะเฮ้
ยาก เลยนี่แน่
ยเออ
อ้าวไม่ใช่เจ้า monty หรอกเหรอ
ฉันเอง
โอ้ชายเกิลเธอก็ไปขวางทางรถไว้ได้นะ
ฉัน เอง
ตื่นขึ้นมาก่อนเร็วโอ้ยโอ้ยบันนี่ติดอ่ะปั๊มหัวใจอัตเตืน
โอ้ย โอ้ยบันนี่เธออัดฉันเข้าเต็มเต็มเลยนี่เธอ
โอ้ บันนี่จำเป็นนะชายเกิลเพราะถ้ามันเป็นเจ้า
ถือ
monty บันนี่ก็จะได้ชนให้มันพังไปอีกรอบไงไม่งั้นมันจะมาล่าเรานะ
โอ้ยเธอไม่เห็นเหรอว่าชุดฉันสีแดงส่วนเจ้า monty สีทองอ่ะนี่เธอไม่ได้แอบแกล้งฉันใช่ไหมนะ
ใครจะไปรู้ล่ะชายเกิลก็ต้องพุ่งไว้ก่อนน่ะเห็นอะไรเคลื่อนไหวก็ต้องพุ่งอ่ะ
โอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 เราไปกินข้าวร้านลุงดีกว่าฉันว่าขับรถน่าจะปลอดภัยกว่าเดินอยู่เฉยๆนะ
ใช่งั้นจังหวะนี้ไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วหลังจากนั้นเราต้องไปตามหามันก่อนที่มันจะออกไปอาละวาด
จริงด้วยชายเกิล
โอ้
ว้าว
โอ้
โอ
โอ้
้
โอ
รถอุบัติเห้ตุชายเกิล
โอ้ยทำยังไงอะ
ฉันว่าเราต้องลงแล้วแหละ
โอ้ย
ไปต่อไม่ได้
โอ้ยเกยถังขยะเลยน่ะ
เฮ้ยร้านลุงเหมือนเปิดอยู่แฮะชายเกิล
ลุงก็คงมาเปิดร้านแหละไปไปไป
กินข้าวกันดีกว่าเร็ว ใช่เก๋ เงียบมากเลยนะ
เอ
เฮ้ย ลุงไปไหนอะ
ร้านเปิดแบบนี้
ปกติลุงต้องเปิดร้านแล้วนะ
ใช่ประตูเปิดแบบนี้ลุงก็ต้องอยู่สิตะโกนหาลุงหน่อย ลุ
ลุง
ง
ไม่มีใครอยู่เลยชายเกิล เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
ทำไมประตูร้าน
หรือว่าลุงจะโดนเจ้า monty จับไป
เฮ้ย
ไม่นะชายเกิล ฉันว่าเราต้องรีบออกไล่ล่าเจ้า monty ก่อนที่คนอื่นจะเกิดอะไรที่ไม่ดีแน่นอนเลย
เฮ้ย ฉันว่านะมันต้องเป็นเพราะความผิดของเราแน่ๆเลยที่มันไปเอามันมาน่ะ
แต่มันอยู่ๆมันก็ฟื้นเลยนะ เราไม่ได้ไปทำอะไรเลย ฉันว่าต้องเป็นแผนของใครสักคนอีกแน่เลย
นั่นสิแล้วลุงก็หายไปด้วยน่ะแถมประตูร้านก็ถูกเปิดทิ้งไว้เฮ้ยแล้ว
เดี๋ยวไปทางลัดไปทางลัดชายเกิล
เฮ้ย
ว้าวเจ้า monty นี่
เฮ้ยเฮ้
ว้าวมันกระโจนใส่โอ้โหกระโดดอย่างกระกบเลยชายเกิล
ย
รถพุ่งชนเลยก่อนเลยอย่า
ใช่
นี่แน่ว้าวมันจับบันนี่
เย้ยอ่าฮ่าบันนี่เธอเหยียบไปแล้ว เฮ้ย เออบันนี่ฉันไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะเฮ้ยฉันว่านะฉันจะจัดการมันเองในเมื่อเธอเอารถเหยียบไม่ได้ฉันก็จะยิงมัน ฮึบ
ฝากจัดการมันด้วยชายเกิล มา
ยา บันนี่เพียงนัดเดียวของฉันมันตายไปแล้วฉันทำมัน
เย
ฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็จัดการมันได้ว่าแต่เธอยังอยู่ในซากรถอยู่หรือเปล่า
้ โอ้ยก็บันนี่ฟื้นแล้ว อู้ชายเกิลเธอเก่งมากเลยแล้วซากมันอยู่ไหนอะถ้าเธอจัดการมันได้มันต้องมีซากสิ
อ๋อ โอ้ฉันจัดการมันแบบไม่เหลือซากนะบันนี่มันเป็นไปได้ไหมนะ
เป็นไปได้เหรอชายเกิลแน่ใจนะชายเกิล
ฉันว่าฉันแน่ใจนะเพราะฉันจัดการเองกับมือน่ะทุกคนเห็น
เฮ้ยชายเกิลมันโผล่มาจากฝาท่อข้างหลัง
ทุกคน อ้ายโอ้โอ้เดินรอบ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 
เฮ้ยไม่ ฉันว่าต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วอย่างนี้ตายไปพร้อมรถเลยสินี่นะ นี่ไงชายเกิลถ้าจัดการมันได้มันต้องเป็นซากแบบนี้
เฮ้ย แสดงว่าที่ฉันจัดการเมื่อกี้มันยังไม่ตายจริงๆด้วยนี่ตอนนี้
มันมุดลงไปใต้ดินน่ะ
มัน อุ๊ยตอนนี้มันกลายเป็นซากแล้วเพราะฉะนั้นมันตายแล้วแน่นอนเลย
เฮ้ย เช็คก่อนเช็คก่อนใช่ใช่ชายเกิลล่ะอู้ชายเกิลยังไม่ตายแต่ระหว่างเอาชายเกิลไปโรงพยาบาลกับเอาทองไปขายช่วงนี้ทองแพงด้วยฮะ
โอ้โอ้เจฉัน
ฉันเลือกเอาทองไปขายดีกว่า <laughs> ไม่ต้องแบ่งชายเกิลเลยอยู่ตรงนั้นก่อนขายได้ตังค์แล้วเดี๋ยวมาช่วย
อ้ายบันนี่แล้วฉันล่ะ